ลางสังหรณ์บอกเหตุว่าจะมีโชคหรือว่าถูกหวยอย่างหนึ่งก็คือมีเรื่องให้ต้องเจ็บตัวก่อนหวยออกนะครับก็คือในวันหวยออกนะครับหากวันที่หากในวันก่อนหวยออกหรือในวันหวยออกนะครับหรือช่วงเวลาที่หวยออกเกิดเหตุให้คุณมีเรื่องต้องเจ็บตัวนะครับหรือเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือการฟาดเคราะห์นะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้นะครับก็จะเป็นลางบอกเหตุหนึ่งนะครับว่าจะมีโชคหรือว่าถูกหวยในงวดนั้นนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ